ครับกับสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่เกียรติเข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปและเข้ามาติดตาม ทางช่อง Ucพระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งโดยดีตลอดมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ กามีงัวยกคอก มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เป็นงัวราคาย่อมเยา แล้วก็ทางช่องนี่ บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรก บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ถ้ามันบ่ไกลกันน่าเจียด อ่าเดี๋ยวผมจัดส่งฟรีให้แต่ว่า ถ้ามันไกลกันน่าเจียด ก็ย่อมมีค่ารถเพิ่มนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไปก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดติดตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับงัวเทียนยินอยู่นี่ผมประกันตำหนิขาทกขาถอน มนลูกออกส่งสุดไหนครับ ส่วนไอ้ หางหยิกหางง้อหูสอยก็ถือว่า เป็นธรรมดาไปแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่ามันก็บ่มีได้มีอุปสรรคใดๆในการสืบพันธุ์ในการเลี้ยงดูครับนมตอกนมติงมูนี่ก็อย่าไปถือมันต่อครับพี่น้องครับ อ่ะ บัดนี้หันมาเมืองงัวครับงัวหกตัว ในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางเป็นงัวแบบใดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพา มาชมครับประกอบด้วย แม่ลูกผู้งัวลูกบ่เกินตัวที่สามนะครับพี่น้องครับนี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบเนี่ย ลูกชายอายุ อ่า จะเข้า สามเดือนน้ำนมแม่ก็ถือว่าโอเคครับลูกชายตัวใหญ่ครับ นี่ครับแล้วก็แม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สาม ลูกสาวอายุสามเดือน นี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสอง แล้วก็ตัวผู้ อายุขวบกว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้อ่านยังไงครับพี่น้องครับ แล้วก็ตัวผู้อายุขวบกว่า นี่ครับ ในราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ เฉลี่ยแล้ว น้อยไงค่ากันนี่ อ่าถือตัวละสี่พันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่ไม่หลายครับ ตัวน้อยก็มีแค่สองตัวนึงครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ท่านสิได้หยังจากงวดชุดนี้ครับพี่น้องครับ ถึงท่านสิบ่ได้ไปเลี้ยงเอาลูกกับเต่ามัน โค้งมันได้ทุกตัวแล้วท่านไปขุนมันอ้วนท่านก็มีกำไรครับพี่น้องครับทฤษฎีง่ายๆครับพี่น้องครับ หรือสิแยกก็ได้ครับ ถ้าแยกก็ โทรมาสอบถามราคาผมครับ อันนี้ผมไล่ยกชุดไหนครับพี่น้องครับถ้าแยกกับพี่น้องก็ไล่เข้าไปมึงคลิปต้นๆผ่านมามือสองมือครับพี่น้องครับ สองหมื่นเจ็ดพันนี่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ นี่ครับอะไรยัง กฎกติกาที่เขาว่างไว้ก็อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันนะครับพี่น้องครับ มักอีหลี มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้อีหลีโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ